สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงปานอาชีพพินนะครับปานแปดสิบนะครับผมปานเก้าสิบนะครับผมก็แน่นอนครับปานแปดสิบเนี่ยเราจะได้ตอน เลเวลแปดสิบ เปลี่ยนคลาสถูกต้องครับ ส่วนปานเก้าสิบเราจะไม่ได้ครับเราจะได้ตอนนี้ตอนคลาสห้าครับ นั่นแหละเกิดปัญหาแล้วนะครับผม ซึ่ง เป็นปานที่สำคัญด้วยนะ ท่วงท่าโลหิตเนี่ยปานสำคัญซึ่ง เราก็ต้องรอครับรอ ทีนี้พอปานเราจะอัพมาดิพอเลเวลแปดสิบเอ็ดเราจะอัพปานอะไรอ่ะเรามีปานนี้เราได้มาแต่มันเป็นปานที่สำหรับการใช้ skill และการใช้กระบวนท่านะการเสริมพลังนะ นั่นแหละคือ เอาไงอ่ะ พินเรา ตีธรรมดาด้วยว้าวุ่นเลยนะครับผมเราก็อัพไว้หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มดูอัตราการเกิดและการใช้อ่ามีผล สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอัตราการใช้ปาน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ดูมันอธิบายดีครับงงจัดนะครับผมช่างมันเถอะนะครับ เราก็ไม่ค่อยสนใจ กับปาน เอ่อนั้นเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็ปานสำหรับการเพิ่มค่าทำลายล้างเมื่อใช้วิชาโจมตีอ้าวไม่ใช้ skill ด้วย นั่นไงว้าวุ่นทีนี้เราก็ต้องมาอัพปานนี้แหละ นะทำไงได้เพิ่มเลือดไว้ก่อนคิดอะไรไม่ออก บัฟ เพิ่มเลือดจบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะเพิ่มเลือด นะครับผมทีนี้ปานเนี้ยใช้ skill เอาไม่เมา อันเนี้ย อัตราการใช้ปานขบวนท่า ปราณ นะ บทเพลงอ่ะไอพวกบทเพลงทั้งหลายนะครับผม ซึ่ง มันก็ หนักใจใช่ป่ะ ไม่เอาอ่ะผมเอาเนี่ย ระเบิดพลังยุทธเลยครับ ปางเขายี่สิบแต้ม ทีนี้มันยังเหลือสองแต้มฮะ ทำไมอ่ะหมัดมือชกไม่นั้นเปลี่ยนคาร์ดไม่ได้เนี่ยปานหมดจบ นะครับก็จะได้มาประมาณนี้นะครับปานของพิน นะครับก็หน้าตาแบบนี้ไม่ได้สวยหรูอะไรมากมายพอคาร์ดห้าใช่ไหมพอคาร์ดห้าเปลี่ยนคาร์ดมาแม่ง มันก็จะได้ปานเอ่อ บทเพลงวายุนะ เอ่อทำลายร่างกายของศัตรูช่วยเสริมเอ่อร่างกายแตกสลายระเบิดกายติดสถานะ buff เพิ่มขึ้น เออจำนวน buff ที่ติดเพิ่มขึ้นนะครับ นั่นแหละคือจริงๆปานที่สำคัญของพินเนี่ยมันก็เนี่ย ปาน ปานที่แบบช่วยช่วยเหลือทีมช่วยเอ่อช่วยตัวเองอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นปานเก้าสิบกับปานร้อย ใช่ ซึ่ง เราก็ปานที่ไม่จำเป็น มันบังคับรีชัดๆนะผมก็ประมาณนั้นแหละ ก็ หน้าตาปานเออก็จบมาประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่อัพนอกเหนือกว่ากว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะ แล้วก็ได้ความชอบความถนัดของ แต่ละบุคคลแต่เราจะจบในรูปแบบนี้ตอนเลเวลร้อยแล้วเราก็จะเปลี่ยนคลาส นะครับผมเราก็จะได้ปานใหม่มาเห็นไหม นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผม บ๊ายบาย